ได้แล้ว สามตัวตรง
โอ้สามตัวตรง
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
เลขบน มาบอกเขามาพูดตรงนี้
ผมเราเหมือนกันมือในยอกลาลงร้านที่นอน
วันนี้วันนี้พ่อปู่อารมณ์ดีหยอกหยอกลูกหลาน
คนไหนอยากได้สามตัว
อยากได้ทุกคนค่ะปู่
อยากได้ทุกคนละปู่
ทำไมผู้คอยแต่พระยก
ครับ อยากได้หมดทุกคนแหละครับ มานำกันในหาสิบกว่า
อยากได้ทุกคนนะคะ
ห้าสิบสองคนครับ
ไอ้นาคทอง
เจ้าค่ะ
หน้าที่นาคทอง หรือรู้จักพวกไหม
รู้จักเจ้าค่ะ
หรือว่าไง บอกเลยที่พระสงฆ์ เขาว่าเขารู้จักพวก เขาเรียกอาแปะอากงก็ได้เขาจะมา เขาจะมาสกาดา
ครับผม
เขียนไปที่ก็ต้องเขียนไปว่า สร้างอาแปะอากง
ครับผม
ไม่ต้องไปใส่สร้างปุกเกกหรอก
ครับผมจะเฮ็ดเป็นชื่อศาลอากงเหรอครับผม
ศาลอาแปะอากง
ครับ
เออเรียกอาแปะก็ได้อากงก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับผม
เลขบง ดอกเดียวจบ
จ้า
ตามที่ได้สัญญากันไว้ เลขบง ชูเชื่อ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  โอ้ยทำไมมาล็อกตัวนี้เนาะ หวยมันก็ล็อกทุกหมวกนั่นแหละ เขาไปสูงกลางเขาไปล็อกตัวนี้ได้ละ เลขบง
ค่ะปู่
เก้า ศูนย์ สาม
สาธุ สาธุ สาธุ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามท่านผู้ชม จำไว้นะคะเก้าศูนย์สามค่ะ เลขล่างค่ะพ่อปู่
เอาร่างอีกเหรอ
ค่ะ
เอาห้าวังนังมาพกใจเหรอ
<laughs> เพราะนั้นมันออกฮานอยแล้วจ้ะพ่อปู่
ต่ออีก ดีนะมันไม่คงผูกกวางติง ก็ผูกกวางติงกูถีบลงน้ำนะกูได้บ้างไหมนะ
อยู่ในป่าโอ้ จะสั่งว่าลูกหลานเถอะปู
ก็ผูกตามภาษาพ่อปู่นี่แหละ
เพิ่นดีใจหลายเพิ่นหยอกลูกหยอกหลานหมดเลย
ดีใจหลายดอกดีค่ะ
ค่ะ
ดีใจปู่เอาไปอากง
เก้าศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมวันที่สิบหก
ดีใจหลายมื้อนี้
ก็มักอีก
ธันวาคม พ่อปู่ให้เก้าศูนย์สามนะคะ
ไม่ถูก
เก้าศูนย์สาม
อ่ะเหลือเลขล่างค่ะท่านผู้ชม
เลขล่าง
ค่ะปู่
เดี๋ยวถามก่อนว่าเลขล่างมันตัวไหนกันแน่ให้ไปวังนางแล้วโอ้ย ชูชูชูมาเชียชูชูมาเชียชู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  โอ้เทพที่ฉลาดทั้งอย่างขาด เทพที่ฉลาดผูกอะไรมาหลายตัวแท้ เลขล่าง
ครับปู่
ตอบุรีมา เลขล่างเป๊ะ ตรงเป๊ะๆไม่มีการเครื่องแน่นอน
ค่ะ ไม่ขึ้นแน่นอนนะปู่
เลขล่าง แปดสาม
แปดสามสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุเลุขล่างแปดสาม
สาธ เลขล่างแปดสามนะคะแปดสามนะคะ
พอใจหรือยัง
พอใจละจ้า
พอใจแล้วจ้าปู่ เลขล่างแปดสามท่านผู้ชม
ก็แปดสามแล้วแล้วก็ถูกแต่เสาเข็ม
<laughs>
ผูกมาตลอดผูกมาทุกงวด
จะถูกทุกงวดจริงๆอ่ะปู่ วันนี้งวดที่หกจ้ะ
ไม่ใช่ อัวก็ผูกเป็นตามภาษาของอัวนั่นแหละ ผูกว่ามันถูกแต่เสาเข็มก็ผูกมาตั้งแต่งวดแรก
ครับผม
งวดนี้ก็ไม่ถูกตั้งแต่เสาเข็มอีก
ครับ
พระสงฆ์ เจ้าทำอะไรผิดนะหือ
ไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ยอมรับมาสององค์
ผมไม่ทำอะไรผิด
นอกลิ้นนอกรอยนะเพื่อนเจ้านะ
แล้วร่างพ่อปู่
ดื้อนะ ทีนี้ก็บอกว่าเอาอะไรอีก เอาอะไรอีกก็ดา หรืออยากเอาอะไรอีกครับพอแล้ว เอาอะไรอีก
กะอาแปะอากงให้ล่ะครับกะบ่หยังล่ะครับผม
ต้องถูกเหมือนเดิม
ครับสาธุ
ให้ได้รวยๆ
ครับ
จริงๆรวยๆจะได้มาช่วยการสร้าง สร้างเสนาช่วยพระสงฆ์
ครับ
เดี๋ยวนี้หรือต้อง
จะว่ากันหลาย
เดียว ต้องการ
เป็นองุ่นเป็นน้ำขุนแน่ๆเลยที่ซิบซับซิบซับเนี่ย
รูปแม่ยาก็แกไหม
นั่นแหละ
อ๋อครับผม
รูปปัง
ลืมสนิทเลย
ก็ รูปปังก็ โอ้ย รูปปังก็หัวล้างเกิน หัวล้าง เอาที่มีผมมาหาได้หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวจะหาเบิ้งครับผม
ใส่สุกสีเขียว
ใส่ชุดสีเขียว
วันนี้มังหัวล้านนะงะ ขาคู่ไปแล้ว มีแต่พ่อปู่องค์เดียวนะ
ครับ
ต้องมียาด้วย
แล้วลูกหลานจะหามาเบิ้งให้ครับผม
แล้ว ก็ปู พงสีแดง
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
อีกที สางตัวตรงถลักเอา
ครับผม
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุแค่สี่ห้าคงนะ
เอาไหมเอาไหม
สาธุ สาธุ สาธุ
รู้อยู่แล้วล่ะนะ
จ้า
ไม่ปัญหาหรอก
จ้าปู่ ถูกสามออกสามตัวพ่อปู่จะเอาอยากได้อะไรคะ
ไม่อยากได้อะไรหรอก ช่วยพระสงฆ์สร้างวัด อยากสร้างพญานาคใหญ่เหมือนกันหรือ
โอ้ยังเหลือนาคใหญ่
นาคทองต้องการ
ค่ะ
สร้างนาคใหญ่ไหม เอาใหญ่ขนาดไหน ทำไมไม่สร้างตึกใหญ่ที่สุดในโลก
แบบตลกดีกระปูมา
โอ้ยวันนี้พ่อปู่พูดตลกดีมันดีใจหลาย
ดีใจที่จะบางไหม
อยู่ที่บ้านไหม
ก็เลยพูดตลกหน่อย
ค่ะ อารมณ์ดีเนาะ สุด
ตั้งไว้วัดนะ
ครับ
ทำหุ่นขี้ผึ้งตั้งไว้วัด
ครับผมจะสั่งทำหุ่นขี้ผึ้ง
อายุหล่อๆเลยนะ
ๆโอ้ย
จะมันราคาแพง
ลูก รูปพ่อปู่ใช่ไหมคะ
ใช่เอาแบบนี้แหละ
เอาหล่อๆว่างั้น
ก็ได้เงินมันจะเข้าเยอะ
อืม
จ้า
มันจะเข้า
จ้า
เยอะแล้วว่า
ออกสามตัวพวกลูกทุกคนจะพากันร่วมเงินสร้าง รูปพ่อปู่ ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห
อากง เอฟซีกับว่าสาธุวัทุกคนครับ
วังนี้เปิดให้ไลฟ์สด
ครับ
วันนี้
เป็นอิสระเสรีภาพ
สา
แต่ว่าอย่ามาถ่ายตัวพระนะ
ค่ะไม่ไม่เห็นเลยค่ะปู่จ๋าเพราะว่ามืดจ้ะ
เออถ้าถ่ายตัวพระแล้วมืดปัญหาแน่นอน ไม่ใส่กางเกงนะบอกให้นะ
มืดจ้ะพ่อปู่มืดจ้ะไม่เห็น
เลขพ่อปู่ไม่มีการเครื่องนะ สั่งล็อกไปแล้ว กิจิ
<laughs> จิบจิบ
ไม่ใส่กิ้งหรีดนะไว้นะ ที่ นาคมาขอเลขกับเก๊กมันคือไม่
เราก็เลยก็เก๊กเคยอยู่แล้ววะ
คือไม่ฮื้อสั้น คือไม่ฮื้อสั้น
หนากันแต่มาแต่ไกลเลยเป้ยมาแต่บุรีรัมย์ผล
ถูกด้วยหรอกตะเครื่อง
ครับผมสาธุ
ไอ้สายยก
ครับผม
ก้มหน้าก้มตาทำไมหรือ
ดักฟังปูเนี่ยนะครับ
กลัวหรือหรือ
ครับ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกลูกเอ้ย หรือไม่ต้องกลัวอาแปะหรอก
แล้วนี่มัวจะให้ลอยน้ำลอยโคจะคืน
คิดไปเอง
ครับ
เดี๋ยวบอกให้ลอย
ทำไมเพิ่งได้
บอครับ
ท่านผู้ชม ขออนุญาต เรียกปูให้ตัวนี้ได้แต่เด้อ ขอบคุณจ้า
อย่าพูดกลางเสียงดัง
ครับผม
อยู่เงียบเงียบ ยิ่งดีที่สร้างสางสลองสางใหม่ให้ เป๊ะเป๊ะ ไม่มีการเครื่อง
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ เอามาพูดแล้วได้เป็นพูดละแสนขึ้นเด้อ
สาธุ
บัดบ่แม่นออกแล้วโอ้ยถึงยี่สิบบาทสิไว้ บ่ได้เด้อ อย่างนี้หน่อยตั้งได้คนละแสนขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่ครั้งที่ผ่านมาถูกกี่บาทละไอ้เรื่อง
โอ้ยที่ว่าหลายนะครับปู่
ก็บอกแล้วไงว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับ
ไม่เชื่อเอง
ก็ได้อยู่ครับมันได้บ่หลาย
ได้จะไหนได้พันบาทบอกเพิ่นรอด
บ่ถึง
ห้าร้อย
แอน
เนอก็ว่าห้าร้อยกับห้าร้อยไปเลยแม่
วันนี้มากี่ซอง
มาจากสองคำถาม
วันนี้มาที่ช่อง อันนี้ช่องอะไรคะ
เบาทีครับ
ช่อง
ช่องครับ
บางทีคงอีสานเลย
เบาที channel ครับ
บาที channel ครับ
โอ้ไม่ได้บอกปู่เจ
เป็นพันธมิตรกับพ่อเที่ยงนี่แหละ
อ๋อมาพอเที่ยงว่าได้บอกพ่อปู่
มาหาปู่เปียกดังอยู่แล้วล่ะ
งวดที่แล้วก็มาครับปู่
บอกให้กลับหัวไม่กลับ
มัน
บอกเลขหกเลขเก้ามันตัวเดียวกัน กลับหัวไว้ก็ยังดีนะ
ค่ะงวดนี้พ่อปู่ให้เก้าศูนย์สามอย่าลืมหกศูนย์สามอีกใช่ไหม มันจะเอาหัวลงอีกเนี่ย เก้าศูนย์สาม
สามกับแปดตัวเดียวกันไหมปู่
เออสามกับแปดตัวเดียวกันมันสิพ่อเป็น
ไม่ใช่หรอกไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นหรอก
เอาเอาแค่นี้แหละปู่ว่า
เอาตรงๆแล้วว่า
เอาเท่านี้ละเออ
เนี่ย
อุตส่าห์ให้ตรงแล้วยังจะไปตีเป็นแปด
แมนเราให้ตรงๆเลย
ก็ได้เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นเลขแปด
จ้า
จ้าจ้าเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลยจ้ะ
จ้าจ้า
ตรงๆเลยนะคะ แฟนคลับ แฟนคลับตรงๆนะคะ
บ่เอาครับ
เก้าศูนย์สาม
ตรงๆที่ปู่บอกนะครับ
อย่าไป ตีมั่วซั่ว
ค่ะเอาตรง
อุตส่าห์ให้ตรง
ค่ะเอาตรงๆตามที่ปู่บอกนะคะ ท่านผู้ชม
ๆเลขแปดกับเลข
เก้าศูนย์สามแล้วก็ล่างแปดสามจ้ะ
เอาตัวนี้ละปู
ตัวนี้ละปู่
เอาตัวปูวานี่ละ